สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ League of Legends กันเช่นเคยนะครับอยู่กับผม Lun LasNoChes ผมแล้ววันนี้อยู่เกมก็ League of Legends ไงเราพูดไปแล้วนะเราจะพูดอีกทำไมนะฮะวันนี้เรามาเล่นบูบัตตี้เลยนะครับ เป็นการกลับมาของ King of Top Lane นะตัวนี้บอกเลยว่าถ้าเล่นเป็นนะโหดกว่าดาเลียสที่ผมเล่นอีกนะครับวันนี้เราคิดถึงตัวนี้มากนะครับไม่ได้แตะนานเลยตั้งแต่ผม ไปเล่นดาเลียสก็ไม่ได้แตะตัวนี้เลยครับค่อนข้างติดดาเลียสมากแต่ตอนนี้เราก็มาเล่นตัวนี้กันหน่อยแล้วกันรื้อฟื้นความหลังกันหน่อยนะครับแต่ก่อนเนี่ยประมาณสักปี 2016-2015 นะครับ ใครที่ติดตามผมตั้งแต่ตอนนะครับตอนนั้นนะจะรู้ว่าผมเล่นเลเน็กทุกวันเวลา live stream เนี่ยเล่นทุกครั้งทุกแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับแต่หลังจากที่ดาเลียสมัน ปรับอะไรหลายๆอย่างเราก็หันไปเล่นดาเลียสซึ่งก็ไม่ได้เล่นตัวนี้เลยนะครับวันนี้ก็มาเล่นกันหน่อยแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมี skin เยอะสุดครับมีประมาณ ตั้งแต่ Rune War อย่างนั้นสุดท้ายเลยนะครับเราก็นับไม่ได้นับเหมือนกันว่ามีกี่ skin แต่ตั้งแต่ Rune War ยันอันสุดท้ายนะ ก็ โอเคเดี๋ยวขึ้นให้เลยแล้วกันมี skin ไหนบ้าง โอเคอย่างที่เห็นไปนะฮะ มาเจอกับฟิโอล่า <laughs> ทำไม เจอช่วงนี้เจอแต่ตัวแบบ damage จัดๆทั้งนั้นเลยครับผม มาจัดไม่จัดเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจัดกว่ากันนะครับ damage ถามว่าไหวไหมก็ได้ครับมันก็ไม่ถึงขนาดที่เราจะกังวลอะไร สู้ๆครับ ไม่ไหวก็ save farm เนาะไม่จำเป็นต้องบวกถ้าไม่ไหว อะไรเหรอเพื่อน เฮ้ยเห็นอย่างนี้เราก็แรงนะเพื่อน เรา mastery เป็น Undying นะครับขโมยพลังชีวิต ฝั่งนู้นก็ mastery Favor นะฮะ ไหวอยู่แล้วชิวๆเลเน็กซ์อย่าง King of Top Lane ครับผม ไอ้โดดเนี่ยน่ารำคาญตรงนี้แหละมันพุ่งมาตีนะครับถ้าเป็นจุดอ่อนนี่มันจะเจ็บกว่าจุดอื่นด้วย ก็ต้องระวังให้ดี เราจะลองมี3 skill นะครับเราจะไม่ใช้ skill 2ตอนที่มันใช้ skill W เด็ดขาดเพราะมันจะไม่เสียเลือดเลย อะไรเหรอเพื่อน เฮ้ยเอาดิ เจ็บครับผม เมื่อกี้มันใช้ skill W ไปแล้วครับเราเลย skill W ต่อได้นะฮะ ถ้ามันใช้ skill W เราก็จะไม่ใช้เด็ดขาดเราจะร้อยมันใช้ไปก่อน โอเคพยายามเก็บ fury ครับเล่นเลเน็กเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเก็บ fury ผมจะใช้ fury แดงกับ2 skill เท่านั้นก็คือ skill 1กับ skill 2เท่านั้นครับ skill 3เนี่ยไม่ใช้หรอก มันไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะใช้กับ skill 2เพราะมันจะเป็นการตันที่แรงมากนะครับ skill 1ก็ไว้ heal เลือดแล้วก็ใช้หมดแหละ skill 1นี่ก็ใช้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบใช้กับ skill นี่มากกว่า skill 2นะครับ stun แน่นอน ความดันมามั้ง ไหวอยู่แล้วนะครับ ไหวไม่ไหวอะ first blood อะ แหมนึกว่ามันจะกด skill W ทันซะแล้วมันกดไม่ทันครับ มันน่าจะมีแหละมันน่าจะ cooldown เสร็จแล้วแต่มันน่าจะกดไม่ทันล้อ skill Q เป็นหลักครับ first blood ไปแล้วครับผม CS 6ตัว ชิวๆบอกเลย teleport มาแล้ว ไม่รู้นะฟิล่ามันจะเกิดหรือเปล่าในเกมนี้แต่บอกเลยว่ามันอยู่เลนบนเนี่ยมันไม่เกิดแน่นอนนะฮะ มัน skill W ไปแล้วเว้ย cooldown นานครับ10 กว่าวิ เอ้าตัน creep ขอบคุณเพื่อน ตัน creep เฉยโหเสียดายมากมีฟูลี่แดงแท้ๆมันยืนซ้อนกันอะเราไปตัน creep เฉยเลยครับ พลาด ไม่เป็นไรพลาดไปแล้วแหมเมื่อกี้ถ้าได้นะ มันไม่ตายก็สาหัสอะถ้าเมื่อกี้ถ้าตันมันได้อะ ฝั่งนู้น jungle เป็นเมาไคครับค่อนข้างจะ gank น่ารำคาญอยู่เพราะว่ามันมี skill ล็อก เนาะแล้วก็มี skill Q ซึ่ง slow ด้วย แต่ตัวมันไม่ค่อยมี damage ตัวเวท นี่ไงโดนไปดิ เจ็บนะเพื่อนเฮ้ยเราเดี๋ยวเจ็บ ชิบหายละ เฮ้ยนั่นแหละสวยงาม เมาไคใจเย็น เรียบร้อยครับโดนเลสเผา เราจะออกไปนี่มาชิ้นแรกครับไม่เป็นไรเราอย่างน้อยเราก็ได้ฟิโอล่านะฮะนึกว่าเราจะไม่ได้ซะแล้วฟิโอล่านี่ 02 CS 11 ตัว เมาไข่เดี๋ยวเจอกันแหมเมื่อกี้ถ้าเรามีเลือดเยอะกว่านี้สักหน่อยนะครับก็น่าจะได้อยู่ โอเค warp ไปบนต่อ คิดถึงตัวนี้ครับจริงๆก็เล่นบ่อยอยู่ ก็เลยอยากจะมาคลิปให้หายคิดถึงกันสักหน่อย เห็นก็มีหลายคนขอมาอยู่นะครับ หายไปแล้วนะจ๊ะฟิโอล่าตายอ่ะ teleport ไม่มีครับเดี๋ยวมันคงเดินมามีปะวะ ไม่น่าจะมีอ่ะเพราะมัน teleport มาแล้วครับเราจำได้มัน teleport มาแล้ว อะไรล่ะมันชอบมาจิ้มจุดอ่อนเรานะครับเราไม่อยากดันลึกเดี๋ยวโดนเมาไข่เอ้ยเมาไข่อยู่ตรงนู้นเสร็จเรา ไหวไหมนะเพื่อน ตัวมันค่อนข้างถึกนะครับเมาไข่เก็บไม่ไหวมีเลสอีกต่างหาก เอ้ยเยี่ยมโซน่ามาแล้ว อะไรเรา บางอาจฟิโอล่าเวลนายตามเราอย่างเยอะนะเพื่อน2เวลอะแถม CS ก็ตาม แน่นอนครับการเงินเราก็นำไง เพราะได้เราได้ทั้ง Q ทั้ง CS นะ ขาม ช่างมันครับมันก็เป็นการยั่วยุคู่ต่อสู้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับการกด mastery หลายคนหัวร้อนครับกด mastery โชว์ mastery เนี่ย mastery เนี่ย พอโดนกดแล้วหัวร้อนจริงผมเฉยๆว่าเขาทำไม้กดอยู่แล้วครับ กดก็กดไป เราก็จะทำให้มันแบบ หนักๆเลยอะ อยู่งั้นแหละเพื่อน CS ก็ไม่ได้ <laughs> CS 17เนี่ยเจ็บไหมล่ะนี่แค่ skill 1อะเนี่ยถ้าเมื่อกี้ skill 2ด้วยนะ อัพ skill 1เป็นหลักครับมันแรงแน่นอน แล้วคุณจะไม่เสียดายที่อัพ skill 1เป็นหลักแต่ก่อนผมเล่นอัพ2แต่เดี๋ยวนี้หันมาอัพ1แล้วครับ มันก็ดีทั้งดีกันคนละอย่าง แหมถ้ามันไม่มี skill W นะเราได้แล้ว ขาม เรียบร้อย พลาดแล้วเหรอเพื่อนนายเปิด skill W ให้เราเห็นอย่างนี้เราก็จัดเลยครับผมไม่รอช้านะฮะ จริงๆไม่เปิดติก็น่าจะไหวอยู่แต่เปิดเพื่อความชัวร์ครับผม มันเปิด skill W ก็เป็นทีของเรานะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับนึกว่าจะสู้ฟิโอล่าไม่ได้เพราะฟิโอล่ามันเคาน์เตอร์ได้หลายตัว แต่มันอยู่ที่คนเล่นนะฮะ CS เว้ย CS ถึงเราจะได้ kill เยอะขนาดไหนเราก็ต้องเก็บ CS ด้วยนะครับ โอ้โดน ป้อมเลยมาใครจะมาไหมมาก็มาเหอะเวลเรานำมันเยอะแน่นอน กลางเวลเลเวล7พอๆกัน อาเซีย mid lane นะ อะไรไม่โดนเพื่อนเดี๋ยวเมาใครมันคงมาแล้วครับมันรู้ว่า top lane มันสู้ไม่ไหว เฮ้ยอะไรเล่า เรายืนติดกำแพงครับผมเอ้าจะเอา เหรอเพื่อน <laughs> อะไรมันจะรังแกฟิโอล่าขนาดนี้ แหมผมนี่ไม่รู้ว่าผมเล่นนะไม่ว่าฝั่งนู้นจะเป็นใครผมไม่เคยออมมือครับเต็มที่ตลอด คำพูดนี่มาตึมมันก็เรื่องจริงครับอันนี้ไม่ได้โม้ ทำไมเราต้องอ่อนด้วยเพราะยิ่งเราอ่อนเหมือนไปดูถูกเขามากกว่าครับว่าเขากากเลยอ่อนให้อะไรประมาณนี้ มาได้ Black Clover แล้วครับผม ออกไททานิกให้ได้ชิ้นดีไหมเพิ่ม damage ไอ้ส่วนใหญ่คนออกลาเวนอสผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามัน ฝั่งนู้นมีเวทไหมมีอาเซีย มันก็ดีอะแต่มันดูดเลือดไงแต่ของผมนี่เน้นสายแท้งตีถึกมันเป็น item ชิ้นเถื่อนด้วย ไหวไหมฮัลโหลฟิโอล่าไป ได้อยู่ได้อยู่ teleport นี่รู้สึกว่ามันจะ ชิบหายละโซน่าลาก่อน teleport นี่รู้สึกว่ามันจะไล่เวทเท่าไหร่วะ 4.5 วิแต่ก่อนนี่มัน4หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจไม่ค่อยได้ดูแต่รู้สึกมันจะนานขึ้นนะ ถ้าใครมีข้อมูลก็เดี๋ยวผมต้องไปดูครับว่ามันนานขึ้นจริงหรือเปล่า ไปดูในคลิปเก่าๆที่เคยใช้ teleport ไม่มีอ่ะเพื่อน40 วิ ฟิโอล่าไม่มี teleport ก่อนผมตายอาเซียสวย งั้นก็ขอป้อมแล้วกัน ฟิโอล่าได้ shutdown เว้ย 1-4 แล้ว ไม่เป็นไรได้เหอะได้หมด 1-4 ก็มาเหอะ ป้อมครับผม มันอยู่ตรงนั้นหมด3ตัวที่เหลือตาย โอเคฟาร์มไปครับผม ฟาร์มป้อมฟาร์ม minion ฟิโอล่ามก็ยังไม่กลับนะก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ฆ่ามันเพื่อน สวย minion หมดละ เราไม่สนครับเรายังจะดันต่อไป อ้าววันนี้ต้องมาเจออาเซียโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง เดี๋ยวรู้เวลาเรามี fury แดงอะเดี๋ยวรู้เพื่อน โหไม่ตันอีกโดนอีก แหม ไม่ตันครับเพราะว่ามันใส่ Black Shield ของมอร์กาน่านะฮะ อะไรเหรอเพื่อนบังอาจ อาเซียแล้วไงอ่ะฮะ เรานี่แฟดกับ skill E เลยครับเพิ่มระยะ อยากกลัวง่ายๆเข้าหน่อยแบบเราไงกลัวไหมล่ะเมื่อกี้เข้าไปเลย ต้องอย่างนี้ครับแต่เราออกต้านทานเวทดีกว่า อาเซียค่อนข้างแรงครับมันเป็นตัวที่ ยืนตอดแรงที่สุดในเกมแล้วมั้ง ต้านทานเวทมาก่อนแล้วกัน ฟิลิปวิเศษครับผม เราจะเอาป้อมบนให้ได้ครับป้อมเนี้ย แล้วก็จะไปเลนอื่นค่อยว่ากันแต่เราต้องได้ป้อมนี้ก่อน มันจะมาไหมวะเนี่ยเมาไคอะไรพวกนี้เดี๋ยววอร์ดแป๊บ นี่ไง ถอยละ อีมาทางนี้จ้ะ ระวังนะเจ้าเพื่อน เมาไคนะฮะกับฟิโอล่า ป้อมไม่แตกสักที ถ้าเรามีอันติน่าจะได้2อยู่นะ ใจเย็นรู้เมาไคมันจะจับเรา 2-1 ก็เถอะฝั่งมันก็ยังกลัวเพราะว่าผมคิวไป5ตัวแล้วก็เวลขนาดนี้ถึงจะ 2-1 แต่มันก็น่าจะแบบ หวั่นๆอยู่นิดนึง เซตเรานี่นำกี่เท่าวะเนี่ย2 3ประมาณ 2-3 เท่านะ โดนไปดิ ผมว่ามันจะเก็บ skill W เลยมั้ง นะได้ไอ้นี่แล้วนี่หว่าเทียมแมท มาละ ญาติมา มันไม่กล้าเข้านะเมาใคร รออีกนิดนึงสักตี 2-3 ทีก็น่าจะได้แล้วล่ะเดี๋ยวอาเซียมาหรือเปล่า เอาป้อมเลยเพื่อนเราล่ออยู่ อาเซียยังอยู่ครับอยู่กลางจัดไปลุยต่อ มาดิมาดิ โอ้โหโดนตัน พลาดเลยทีเดียวเรียบร้อยสึนามิต้นไม้มา แฟดเลยครับผม แหมเสียดายเมื่อกี้เราตันไอ้นี่นะไม่ตาย เราตันตอนฟิโอล่ามันกด skill มันอยู่พอดีพลาดพลาด เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน What the fuck เฮ้ยที่โอ้โหไม่ได้ What พลาดมากนิดเดียวเอง โดน เซ็งครับนิดเดียวเองกำ เกมนี่โดนน่าจะเป็นโดน skill E ของเมาไคตายครับ sorry sorry เพื่อน โอเคไปต่อครับผม จะได้มากเมื่อกี้เอาป้อม บนไม่ได้แล้วก็ kill มันไม่ได้ด้วยนะครับ skill E นี่ถ้าเราใช้เมื่อกี้น่าจะได้อยู่ เมาไคลง ฮัลโหลอาเซียไปด้วย เสร็จเราป้อมบนน่ะ สวยงามครับเคซันโดได้สวย ฟิโอล่าคราวนี้มึงตาย บังอาจฆ่าเราเมื่อกี้ เสียดายมากครับเรา kill ไม่ได้ทั้งตัวเลย ไปครับลุยต่อ ดันพลาดไปตันตอนมันเปิด skill W อีก เรียบร้อย skill E ไอ้ skill W ใช้ไปแล้ว What the fuck killing spree
An enemy has been slain.
ได้ได้วะ
Shut down.
ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าได้ป้อมอะ แล้ว teleport เราก็ไม่มีตลอดตอนเขาบวก
Destroyed a turret.
สวย เฟล่าไปนายก็ทำอะไรไม่ได้ละ ไปแจกนะเฟล่าสวยงามเอ็ดเลยทีเดียว โอเค บนเลยครับผม เดี๋ยวมอร์กาน่าน่าจะมาเราก็เอาให้ได้แบบเยอะที่สุดอะ มาละถอยละ ปิง 2008 โอ้โห ปิงนี่เยอะกว่าเงินเนี่ย <laughs> อะไรจะปิงขนาดนั้น ความกลางครับผม
Your team has destroyed a turret.
มาแล้วมาแล้วอาเซีย เราไปสู้กับลูเซียเราจะโดนมันใครตายไหมเนี่ย สวยงาม นี่ไงลูกไอ้นี่มันอยู่ครับผม อาเซียอยู่กลางนะฮะเมาใครไปไหนวะ เดี๋ยวเราช่วยป้อม เก็บ fury ครับผม เอาให้ครบ100ไปเลยถ้าครบ100เนี่ยเราสามารถใช้ได้2 skill เลยครับ skill หนึ่งมาเสีย50ถ้าเรามี100เราก็ใช้ได้2 skill เราจะใช้ skill 2กับ skill 1นะครับในการ fury คนละ50ก็เป็น100พอดีเราต้องเก็บให้ได้ครบ100กำลังดีเลยนะครับ ฟิโอล่าพร้อมจะสู้กับผมหรือยัง มันน่าจะกลับ อย่าหวังเลยว่าจะกลับทันน่ะ เอาเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย แหม เล่นมากไปหน่อยมันก็ทำให้เราเลือดเหลือครึ่งหนึ่งได้เลยนะเนี่ย ดันครับดัน ช่วยอันนี้เอาป้อมกลางหน่อยได้ไหมเอาไม่ได้ที นึกว่าจะไม่ไหวนะครับฟิโอล่าตอนแรกแต่ไหวเฉย เฮ้ยเจอญาติ ฮัลโหล มาเยอะไปไหม โอ้โหเจอตัวนี้อีกมันลาก่อนเพื่อน
Have been slain.
แหมถ้าไม่มีมันน่าจะรอดนะ เดี๋ยวออก damage ต่อ
Your team has destroyed a turret.
สวยงามเพื่อนมังกรอะไรมังกรเพลิงเอาดิรออะไร6 ต่อ 6 ตาย 3นะครับเล่นมากไปหน่อย มาแล้วมาแล้ว โอเคมังกรจะได้แล้วครับขาด อีกนิดเดียวนิดเดียว เยี่ยมได้แล้ว เอาไหนดีอะเดี๋ยวเราไปล่างเลยดีกว่า ตอนนี้ damage เรา175ผม ค่อนข้างแรงอยู่ ดันครับผม เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรอ๋อไม่มีอะไรนี่หว่า เอาบนได้ไหมเนี่ยเราไปแล้วก็โดนแก๊งอีกนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป เฮ้ยโดน แรงนะเนี่ยเวลาอยู่ในป่าแรงนะครับลูกสมุน มองใคร ได้นี่ละ เทียแมทแล้วครับเราเจาะเป็น ไททานิกนะครับลาเวนอสไม่ออกออกเป็นไททานิกแน่นอน โอเคได้เทียแมทแล้วครับแล้วข้างบนเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลตีมันไม่รอด
Slain.
ไปแจกฟิโอล่าอีก
Summoner has disconnected.
เบิร์ดชิลลี่ เอามันเข้ามาแล้วครับมันเข้ามาในเกมแล้ว โดนอีกชีวิต สวยงาม อย่าหวังว่าจะรอดมึงบังอาจไหมนี่ผมเฮ้ย บังอาจบังอาจ เฮ้ยโดนเบลคิง เจ็บดิรออะไร ถอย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  เชียร่ามานี่ก็ เยี่ยม หูแรงนะตายดิ ไม่ตาย ไม่ตายครับลูเซียนเสียดายมาก โดนอีก ยังไงยังไง สวยงามพุ่งออกมาดิ ยังไงครับจังหวะนี้ ตรงนี้เห็นเพื่อนอยู่ โอ้โหน่ารำคาญมาก อะไรเหรอเพื่อนไปไหน โซน่าได้คิวไปเยี่ยม เอาป้อมได้บ้างไหมเนี่ย เก็บยังไงครับจังหวะนี้ สวยงาม เจ็บเว้ย อาเซียแม่งทิ่ม รอป้อมบนครับ อ้าวสวัสดีเพื่อน เรียบร้อยในใช้อย่างนี้ไฟแล้วก็เสร็จดีครับ เฮ้ยไม่ไหวเว้ย ฮัลโหล ไม่ไหวเฉยเลยครับจังหวะนี้ ต้องออกแทงบ้างแล้วล่ะ เรียบร้อยป้อมนี้แตกแล้วครับป้อมกลางแตกแล้วอันนี้มันเป็นป้อมของอาเซียนนะครับ โอเคไปลุยกันต่อครับแหมเราเมื่อกี้บวกกับฟิโอล่าไม่ไหวเสียดายมากมันเริ่มแรงไง3ตัว เราเองก็ประมาทไปครับมันนันตีเรามันจะตีแรงด้วย ลุยต่อลุยต่อป้อมบนนี่มันก็ไม่แตกที ค่อยไปค่อยไปครับ มันแรงนะเพื่อนฟิโอล่าใจเย็น นี่ไง มาเร็วอันติได้ไหมสวย ขายมันไม่รอด
Has been slain.
ลาดแบบสวยงาม โทษทีครับอันนี้ยอมรับเลยลาด
Slain an enemy.
เฮ้ยกำ เดินไปทำไมอะ
Has been slain.
กำเบ้ยไม่น่าเดินไปเลย เอาไงดีวะเนี่ย ไปดันบนดีกว่าครับ ปอดมังกรไว้เรียบร้อย แรงนะเนี่ยเวลาไอ้ลูกสมุนมันอยู่ในป่านะฮะอยู่ในพุ่มอะไรพวกนี้มันจะแรงมาก ขาดเงินอีก200นะครับ คีปเว็บนี้น่าจะได้อยู่สำหรับไททานิกไฮดรา ไปครับไปบนต่อ ดันไปเลยดันไปเลยเราเร็วเร็วเร็วเลย ดันแบบเร็วๆเลยครับผม น่าจะเอาได้อยู่แล้วมั้ง เฟียล่า เรียบร้อยโดนตันกลับอีก โอ้โหไม่ไหวเลยว่ะอย่างนี้ ไม่ไหวครับท่านผู้ชมตายละ เม็ดไอ้นั้นไม่มี ขอบคุณมากโอ้ขอบคุณรีเดมชั่นอย่างมากเอ้ยเกือบตาย แฟดว่ะ สึนามิมา เอาเลยเพื่อน สุดยอดครับเมื่อกี้ถ้าไม่มี Redemption นี่เราอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับ อะไรวะหลังเกมเราบวกกับฟิโอล่าไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เราก็โดนตันกลับอีกแล้วครับเรา skill W ตอนมัน skill W พอดี แต่ได้มาก
Your team has destroyed a turret.
สวย พร้อมนี้เลย ถอยก่อนถอยก่อน เอาเลยเอาเลย ถอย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 หลบไม่ได้ เดี๋ยวไปดันบนบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดันบนมาต่อเอ้ยเดี๋ยวขอ warp กลับไปเอาไทนิกให้ได้ก่อนแล้วกันแล้วค่อย teleport มาบนนะฮะแล้วก็ป้อมเลย เดี๋ยวเราลงแท้งเลยไทนิกให้ได้เสร็จแท้งแบบ full แล้ว นั่นจะรอดไหมเนี่ย สวย ไปบนเร็ว
An enemy has been slain.
ไปครับลุยบนเร็วเอาให้แตกเพื่อนกำลังยื้ออยู่ตรงนั้น
Has been slain.
เยี่ยมไม่ตายด้วยแอด เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ในสุดก็เอาป้อมนี้ได้ที่ inhibitor ได้ไหมเนี่ย inhibitor ได้อยู่ได้อยู่ เวล่ามาแล้ว ไม่ได้ครับเซ็ง ยิงมัน ป้อมเลย เดี๋ยวมันน่าจะมากันกลางเดี๋ยวเราจะไปเอา inhibitor บนต่อครับ
Has destroyed a turret.
เรียบร้อย
Your team has destroyed an inhibitor.
มองกันหน้าตัวเดียวกันเราไม่ได้หรอก ฮัลโหล ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
Ally has been slain.
โดนอาเซียยัดอีกแล้ว ยัดอะไร ยัด damage นี่แหละ
An enemy has been slain.
ฮัลโหล ตรงนี้3ตัว ป้อม inhibitor กลางดีกว่า แล้วมันบวกอะไรกัน อะไรเพื่อน ไปไหน ไปไหน แหม ระยะ skill Q ไม่ถึง
An ally has been slain.
สวยงามครับ inhibitor กลางเลย
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
โอ้เงินมี 2,800 GG แล้วครับ โอเคนะผมวันนี้ก็มาเล่น Renek King of Top Lane ไว้เท่านี้นะ บอกเลยว่าถ้าคนเล่นตัวนี้เป็นนะครับ ก็โหดกว่าเล่นดาเลียสอีกเนาะ ยืนบวกกับดาเลียสได้นะครับ ในเลนก็พอสู้ได้อยู่ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือคนเล่นด้วยนะครับ ก็วันนี้มาเล่นไว้เท่านี้แล้วกันนะ อย่าลืม add Facebook ผมมาได้นะครับ อยู่ใต้คลิปเลยบรรทัดแรกนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ